สวัสดีครับ วันนี้พามาดูองุ่นที่หลังห้องครับ ออกลูกครับ อ่า ชุดนี้ก็คือผมพุนเพื่อว่า ใบมันนะครับ ใบมันเป็นเชื้อราครับ ผมเลยตัดทิ้งไว้ก่อน ไม่ได้ฉีดยาครับ แต่ว่ามันก็มีลูกออกมาอยู่ พามาดูลูกครับ อันนี้พันธุ์ Beauty Seedless นะครับ เป็นลูกอย่างนี้เลย พวงแบบนี้ เปรียบเทียบกับมือครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือไม่ได้ฉีดยาแบบ เขาเรียกว่ากิฟยืดยืดช่อครับ มันก็เลยจะสั้นๆหน่อย แล้วก็มันโดนฝนด้วยครับ มันจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ หน้าฝน ช่วงนี้ฝนตกเยอะครับ ก็เลย ลูกมันก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ นี่ครับ อืม นี่ มีหลายพวงอยู่ครับ เยอะ นี่ครับ ออกเยอะเลยรอบนี้ นี่ครับ นี่ นี่ครับ ออกเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวให้ไปดูครับ ไอ้ที่มันโดนฝนแล้วมันจะเป็นยังไง แล้วฝนตกไปเยอะ เนี่ยครับ ที่จริงช่อเขาจะใหญ่ จะใหญ่แล้วก็จะ จะใหญ่แบบ แบบนี้เลย อย่างนี้ อย่างนี้เลยครับ แต่วันนี้โดนฝนไปเขาก็จะแห้ง ครับ เนี่ย แต่ยาวๆก็เหลือแค่นี้ครับ โดนฝนเป็นเชื้อรา นี่ครับ นี่ก็ถือว่าหลายช่อเหมือนกันครับ หลายพวงเหมือนกัน มันจะย้อนแสงหน่อย อันนี้พันธุ์ Beauty Seedless ครับ นี่ หลายพวงเหมือนกัน นี่เลย ออกแบบนี้เลย นี่ครับ แบบนี้ ครับ อย่างนี้เลยครับ อย่างนี้ ถ้าเราใช้ยายืดอะครับ มันก็น่าจะช่อน่าจะยาวแบบพอดีพอดี แบบนี้ แต่อันนี้เป็นพันธุ์ เอ่อ แบ็ค แบ็คโอ แบ็คโอปอครับอันเนี้ย จะสั้นๆ แบ็คโอปอจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ นี่ครับ นี่พันธุ์แบ็คโอปอช่อจะเขาจะเล็กๆหน่อย ก็คือที่ผมตัดไปมัน มันเป็นเชื้อราครับ มันเป็นเชื้อราผมเลยตัดทิ้ง แต่ว่ามันก็แตกยอดออกมา แตกตรงไหนพร้อมกับลูกเหมือนกัน แต่ยังไม่ดกครับ เนี่ย พูดถึงองุ่นนี้ไม่ต้องไม่ใช่กินดิบเลยนะครับ กินสุกเออไม่ใช่กินสุกครับ กินดิบ ก็กินกับ น้ำปลาหวานก็อร่อยเหมือนกันนะครับ เปรี้ยวๆน้ำจะฉ่ำๆก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง เนี่ยครับ มันจะพวงเล็กๆหน่อย หน้าฝนมันเป็นอย่างเงี้ยครับ เป็นได้ก็โดนฝนแต่ก็ช่อไม่ไม่ใหญ่ ก็มีไม่เยอะครับแบกอปอ จะเยอะที่เอ่อ พันธุ์บิวตี้ซีเลตจะเยอะ นี่ครับ แต่เรื่องความหวานครับ พันธุ์แบ็กโอปอจะหวานกว่าบิวตี้ซีเลต ก็คืออย่างนี้เดี๋ยวจะลองคุณเอ่อจะตัดลูกออกเป็นบางส่วนนะครับ เพราะนี่มันเยอะไปมันแน่นไป นะครับอย่างนี้เลย ถ้าสมบูรณ์กว่านี้น่าจะดกกว่านี้ครับนี่นี่นี่ก็ยังถือว่าดกอยู่ มีหลายพวงอยู่ ถ้าใครอยากได้พวงสวยๆต้องเอาพันธุ์นี้ไปปลูกครับ Beauty Seedless พวงก็จะสวย พวงใหญ่ ออกลูกเก่งครับ พวงนี้ก็ใหญ่แต่ว่ามันโดนฝนไปซะก่อน ต้นก็ต้น ครับประมาณนี้ ฝั่งนี้ไปหมดเลยครับโดนฝน นะครับจากช่อใหญ่ๆกลายเหลือเป็นช่อเล็กๆ นี่ครับ ครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ